โคตรเสียใจเลยนะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เรามีนัด จัดส่งน้องปลาเนาะไปที่ร้านที่จตุจักรใช่ไหมล่ะทุกคน คือเจ้าปลาตัวนี้คือมังกรออสเตรเลียนะทุกคนซึ่งเราซื้อให้เป็นของขวัญตัวเอง ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะทุกคน เราจำได้เลยว่าเราซื้อมาเพื่อเราอยากเลี้ยงมาก เราอยากเลี้ยงปลามังกรมาก แล้วก็ตอนนั้นคือเราได้มาในราคาพันนิดๆเนาะทุกคน เราก็ตื่นเต้นเนาะเราก็คิดว่าเออโตขึ้นมาน้องคงจะไม่ตัวใหญ่มากเนาะทุกคน แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาคือ ตู้ของเรามันตู้แค่ 24 ใช่ไหมล่ะทุกคน ถ้าหากอีก 2 เดือนข้างหน้า ก็จะครบ 1 ปีแล้วที่เรามีน้องปลาตัวนี้มาใช่ไหมล่ะ เราก็เลยคิดว่าตู้ของเราไม่สามารถที่จะขยายต่อได้ เพราะว่าห้องของเราคือห้องเล็กมากไงทุกคน เป็นห้องพักสวัสดิการของบริษัทเนาะ เราเลยโทรไปสอบถามพี่ที่ร้านจตุจักรแหละทุกคน เขาก็เลยบอกว่าโอเค พี่เขารับนะ เราก็เลยนัดจัดส่งไปให้นี่ทุกคน เราก็แพ็คปลาเองเลยนะ แล้วเราก็ไปที่ร้านเดิมเลยที่เราซื้อปลามังกรตัวนี้มา แล้วให้พี่เขาอัดออกซิเจนให้นี่
ตัวใหญ่ ใช่ใช่ค่ะ
ทุกคนเราโคตรเสียใจเลยนะเพราะว่าเราตั้งชื่อให้น้องว่าชื่อรักใช่ไหมล่ะเหมือนกับ
คือวันนี้ แต่ว่าเราก็อยากให้หนูจัดส่งไปไงต่างจังหวัดหนูก็ส่งไม่เป็นก็เลยมารับดีกว่า
ความโชคดีของเราเลยอะทีนี้ เราก็ไม่รู้สินะ ถ้าหาก บุญของเราอะมันอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็คงจะไปต่อกันไม่ได้เนาะทุกคน เพราะว่าตู้ของเราขยายไม่ได้จริง ๆ เราก็เลยต้องเอาไปให้ที่เขาเป็นอควาเรียมใหญ่ ๆ เลยที่เป็นร้านขายปลาใหญ่ๆเนาะแบบนั้นน่ะจะดีกว่า เราก็เลยแพ็คน้องเรียบร้อยแหละทุกคนก็เลยเดินข้ามฝั่งมาขึ้นรถตู้เพื่อจะไปจตุจักรจ้ะ บอกเลยนะทุกคนวันนี้คือเล่า <laughs> ทั้งวันน่ะ แล้วก็เหนื่อยทั้งวันด้วยวันเนี้ย จากจตุจักร2มีนบุรีไปที่จตุจักร1จ้ะทุกคนระยะทางก็ไกลกันอยู่เด้อ แต่เราก็ไม่หวั่นไงทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ น้องปลาของเราก็คงจะไม่มีที่อยู่เนาะเราก็เลยเลือกที่จะเอาปลามาให้กับทางร้านที่จตุจักรจ้ะทุกคนนี่ เราก็รอเนาะเพราะว่าอันนี้คือร้านพี่ติ๊กนะทุกคนเขาขายปลาหมอสีเนาะเขาก็รู้จักกันกับ ที่เขารับปลาใหญ่ไงเขาก็ไปคุยให้เนาะทุกคน สรุปก็ได้กำไรมาเล็กน้อยแหละทุกคนนี่เราก็เลยเก็บแค่เป็นภาพความทรงจำของปีที่แล้ว ที่เรารับน้องมานะทุกคน นางคือน่ารักมากแล้วก็เป็นปลามังกร ออสเตรเลียถึงแม้ว่าจะไม่มีลวดลายสวยเหมือนกับที่เป็น Red Dragon Black Dragon คือเราเพิ่งมาศึกษาหาความรู้ทีหลังไงทุกคนว่าปลามังกรมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ เราก็คิดว่าเราจะได้ลวดลายสวยๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ถึงแม้ปลามังกรออสเตรเลียจะไม่มีสีที่ชัดเจน แต่ก็สวยในแบบฉบับที่เขาเป็นนะทุกคน ซึ่งถึงแม้ว่าจะอยู่กับเราไม่ถึงปี แต่น้องคือตัวโตไวมากนะทุกคน ต่อไปนี้ก็คงจะเห็นแค่เป็นภาพแห่งความทรงจำเนาะว่าครั้งหนึ่งเราเคยเลี้ยงปลาตัวใหญ่ บ๊ายบายนะเจ้าลักกี้